เฮง มาเฮงกินข้าวหกจังเลย ฮะ เพื่อน ไปมุดทำไมตรงนั้นน่ะ ไหนล่ะ อยากจำเป็น หืม มาดูหน้า ฮะ ทำไมจะคุยอะไรกับแม่ จะคุยอะไรกันจ๊ะ จะคุยอะไรกันจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งนี่ตุ้งติ้งตุ้งติ้งนี่เดี๋ยวแม่จะไปจัดการเฮงดูเฮงกินข้าวหกนะเฮงกินข้าวหก เอ้ยนะ ดื้อเด้ดื้อเด้ ไปไหนไปไหน <laughs> ไปไหน เอาลงนะลงนะลงไม่ต้องเดินมากหรอกนะลงตรงนี้ นะลงห้ามฉี่ เฮงไปฉี่มั่วเลยเดี๋ยวนี้น่ะ ไม่รักเลยน้อยน้อยเนาะ เนี่ยเฮงไม่น่ารักเลยเดี๋ยวนี้น่ะ ฉี่ไปทั่ว รู้จะฉี่ทำไมทำไมไม่ไปฉี่ใส่กระบะทรายเนาะเฮงเนาะ แววตาเลียวบางน้อง แววตาเลียวบางเฮงเนาะแววตา เฮงน่ะทำไมไม่ไปฉี่ใส่ทราย ไปฉี่มั่วเลยไม่น่ารัก ใช่ไหมเนี่ยไม่น่ารักเลย ไม่เหมือนน้อยๆเลยน่ะให้น้อยไม่ฉี่มั่วนะ ตีเอาอยู่นี่เนี่ย เนี่ย หนาจังสิน่ะเนี่ยอยากตีเนี่ยหนาจังสิน่ะตีเลยนี่ อ่าเมื่อคืนน่ะฉี่ใส่หนาแม่นะแม่นอนอยู่น่ะ คิดได้จังไหน ฮะ พี่น้องเมื่อคืนไปนอนอยู่ที่นอนน่ะเพราะจังไหนยางขามไปอันหันหลังจี๊ดมาใส่เบ้าตา โอ้ย บ่เคยเห็นเลยเนี่ยบ่ค่อยพอเลยเนี่ยจะไปโพดวัดอยู่เนี่ย เอาไปอยู่วัดเลยใช่ไหม ตายแล้วนี่ตายแล้วตายแล้วตายแล้วท่านเขา ท่านแขวอีหลีน่ะมันต้องมากระดิกหางเลยน่ะ โอ้ยตัวเขาเบาให้น่ะตาดู อืม น้อยบอกบุญกันไปเลยหันหลังให้ละ หันหลังให้แล้วดิดื้อกูนไปกระโดดไปเลยพี่น้อง กระโดดไปเลย กินข้าวกับเฮ็ดเฮีย ขาบซิดขาบซิด นี่ล่ะ นี่ล่ะ อารมณ์ดีแล้วแม่น้องวันนี้ยิ้มแป้น ยิ้มดีแล้วมื้อนี้ หนูอารมณ์ดีแล้ว ไม่เหมือนพี่เฮงอ่ะพี่เฮงดื้อ ดู พี่เฮงไล่ตาอยู่นี่ ข้างในสิกระโดดข้ามหัวแม่ไปเลยมันปึ๊บ โอ้ย ลูกนี่ลูกนี่ ลูกนี่ ลูกยังมาดื้อแท้ อ้าวถุงเงินขึ้นมาถุงเงินหาแม่หน่อยเร็ว มาข้างบนหน่อยเร็วมึงจับจับ ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาหน่อยเร็วขึ้นมาหน่อยเร็วไปเบายากหลายลูกนี่ อืม ไหนมึงอย่างตา อืม ตาเปียก ตานี่เปียกตลอดเลยเนาะคนเข้าตาบ่ <laughs> มันแค่อาจิจิจิ อาจิจิอารมณ์ดีแล้วเนี่ย อาอาจิจิอารมณ์ดีแล้วดะกะ หนูอารมณ์ดีดักกะหนูอารมณ์ดีดักกะ เออเขาสิหอบยังมันก็บ่ฮ้อนนะล่ะแม่เพิ่งปิดแอร์เมื่อกี้เนี่ย ฮะ มันก็สิหอบโพดค่าไฟแพงๆอยู่ลูก มันเปิดตลอดบ่ได้ได้แอร์น่ะนะ แอร์ก็ห้าง ฮะแอร์ก็บ่เย็นน้ำย่อยปกๆ เฮ้ยเบื่อลูกเบื่อลูกเบื่อลูก เบื่อลูก อ่ะลินหอยอะลินหอยอ่า อะลินหอยอะลินหอย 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 ลินหอยต้องนิ่งต้องนิ่งต้องนิ่งโอ้ยตุ่มขึ้นมาขึ้นใหญ่ขึ้นทุกวันเถอะเนาะลูกเลย มันเจ็บไหมมันเจ็บไหมโอ้โอ้โอ้มันเจ็บไหมเขาไม่จับ มันเจ็บ ไม่จับเนาะ <laughs> ไม่จับมันหรอกนะเออ <laughs> ก็สิหอบแท้ แอร์เพิ่งปิดนี่แอร์เพิ่งปิดเมื่อกี้นี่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 นะ ฮะ ใช่วังลินหอย โอ้มันแกล้งกันไหมเนี่ยมันแกล้งกันไหมเนี่ย มันแกล้งกันใช่ไหม พี่น้องจ๋าคลิปนี้แค่นี้กันเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่ากันใหม่ขอบคุณที่เข้ามารับชมน้องๆจ้า